คือเป็นปัญหาเรื่องที่จอดรถคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูคลิปนี้พร้อมๆกันแล้วกันนะแล้วก็ช่วยกันดูว่าเอ๊ะเธอควรจะหาทางออกแบบไหนครับ
ตรงข้ามบ้าน นี่ ซึ่งตรงข้ามเนี่ยเป็นบริษัทจัดอีเวนต์นะคะ จัดบูธชื่อดังเลยนี่ใหม่แล้วเห็นปะจอดปุ๊บหน้าบ้านเรานะ บ้านรั้วจอดเปิดอยู่ด้วยนะ ลงเข้าหน้าบ้านฝั่งนู้น เป็นแบบนี้ทุกครั้งเป็นแบบนี้ประจำคุณคิดว่าคุณต้องทำยังไงคะเนี่ยขนของเอยจอดมอเตอร์ไซค์เอยต่างๆนานา ซึ่งเราเคยแจ้งเจ้าของบ้านเขาไปแล้ว ก็ได้แต่คำขอโทษบอกว่าจะติดป้ายมาติดป้ายก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นค่ะ ก็ยังมาจอดหน้าบ้านเหมือนเดิม พนักงานก็ดึงหน้าใส่ แถมยังแบบซุบซิบนินทาเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยประจำเนี่ยแล้วคุณจะให้ฉันเข้าออกยังไง แล้วบ้านมีคนท้อง คือคุณคิดว่าต้องทำยังไงคะใช่ไหม
โอ้ยเข้าใจหัวอกเลย
เนาะ
ถ้าบอกความยิ่งบอกว่าในบ้านมีคนท้องเนี่ย ถ้าวันหนึ่งนึกจะคลอดมาจะไปยังไงอะรถขวางจอดขวางแบบเนี้ย
คือเป็นเราเราก็เซ็งนะ
เออ
นานๆครั้งก็ได้ถูกไหมหรือว่าเอ้ยมันมีงานจำเป็นแล้วรถอีกฝั่งนึงมันเยอะแต่บางทีเห็นไหม
ค่ะ
ต้องทำยังไง
ฝั่งหน้าบ้านตัวเองคือโล่ง
ขนของ
อืม
ใช่ไหมไอ้บริษัทอีเวนท์ที่เขากล่าวถึงเนี่ย
เอยจอดมอเตอร์ไซค์เอยต่างๆนานาซึ่ง
ค่ะ
โล่งแต่คนที่มา
เราเคยแจ้งเจ้าของบ้านเขาไปแล้วก็ได้แต่คำขอโทษ
จะเข้าบริษัทเขาก็มาจอดฝั่งนี้
ใช่
ป้ายก็ยังจอดหน้าบ้านเหมือนเดิมพนักงานก็ดึงหน้าใส่
ทำไมแปลกมาก ทำไมไม่จอดฝั่งตรงนั้น
แถมยังแบบ
เออ
โอเคละถ้ามันเป็นถนนในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันแบ่งกันใช้
นินทาเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยประจำเนี่ย บ้านมีคนท้อง
อืมใช่
แต่มันก็ต้องมีเขาเรียกมารยาทของ
คุณคิดว่าต้องทำยังไงคะขอความคิดเห็นหน่อยเนี่ยมอไซค์จอดเกลือกราด
แต่ละคนด้วยเหมือนกัน แล้วเวลาเจ้าของบ้านจะเข้าจะออกนี่คิดภาพออกเลยนะ
เต็มหมด ต้องทำแบบไหนคะต้องทำ
ค่ะ
ก็ต้องไปบอกเลื่อนรถหน่อยแล้ว
ยังไงคะ
เออ
เป็นนี้ทุกวันมันก็ไม่ไหว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เดินเข้าฝั่งข้ามบ้าน
เนี่ยนะเธอเลยอัดคลิปมาแบบนี้
นี่
มาร้องเรียนบอกชาวโซเชียลช่วยดูหน่อย
ซึ่งตรงข้ามเนี่ยเป็นบริษัทจัดอีเวนต์นะคะจัด
ว่าอีฉันควรจะทำยังไงดีมันเหนื่อยไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ
ชื่อดังเลยนี่ใหม่ ดังเลยนี่ใหม่แล้ว
เลยมาระบายลงใน TikTok แล้วกันทนไม่ไหวแล้วครับ
จอดปุ๊บหน้าบ้านเรานะ บ้านรั้วจอดเปิดด้วยนะลงเข้าหน้า
เธอเล่าให้ฟังว่าเดินไปบอก
แบบทุกครั้งเป็นแบบนี้ประจำคุณคิดว่าคุณต้องทำยังไงคะ
บ้านฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นบริษัทจัดอีเวนต์ กลายเป็นถูกดึงหน้าตึงใส่อะ
เนี่ย ขนของใช่ไหม
นั่นไง
พนักงานแถวนั้นฝั่งตรงข้ามอะ
เดินเข้าฝั่งตรงข้ามบ้าน
เจ้าของบริษัทเขาก็ทำได้แค่รับปาก
ซึ่งตรงข้ามเนี่ยเป็นบริษัท
ว่าติดป้ายให้นะว่าห้ามจอด
อีเวนต์นะคะจัด
แต่มันไม่ได้ช่วยฮะ
ชื่อดังเลยนี่ใหม่แล้ว
เพราะป้ายมันก็เล็กด้วย
จอด
ค่ะ
ที่สำคัญคือ
ปุ๊บหน้าบ้านเรานะบ้านรั้วจอดเปิดด้วยนะ
ก็ไม่มีใครสน มาถึงปุ๊บเห็นว่างก็จอดไปเลย
ลงเข้าหน้าบ้านฝั่งนู้น เป็นแบบนี้ทุกครั้งต้องทำ
นะฮะ บางคนอาจจะคิดจอดส่งของเดียวๆหรือเปล่า
เนี่ย ขนของเอยจอดมอเตอร์ไซค์
แต่ ไม่ว่าจะเดียวเดียวหรือจะนานเนี่ยเป็นเราเจอทุกวันนะฮะก็คงจะไม่ไหวเหมือนกัน
เราเคยแจ้งเจ้าของบ้านเขาไปแล้วก็ได้แต่คำขอบอกว่าจะติดป้ายก็ยัง
นะฮะไปฟังหน่อยแล้วกันครับเจ้าของ
บ้าน พนักงานก็ดึงหน้าใส่
คลิปนี้ ที่เขามาสะท้อนความเดือดเนื้อร้อนใจครับ
แถมยังแบบซุบซิบนินทาเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยประจำเนี่ยแล้วคุณจะให้ฉันเข้าออกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรจากฝั่งเขาเลยนะคะเข้าใจมากๆในเรื่องของการทำงานจะเป็นโฮมออฟฟิศจะเป็นโกดังหรืออะไรต่างๆนะคะคือเราไม่เคยว่าเลยแต่ว่าหนึ่งสิ่งที่แบบทะเลาะกันมาตลอดเวลาเลยก็คือในเรื่องของการเข้าออกที่จอดรถเนี่ยแหละแล้วตอนนี้นะคะบ้านเราเนี่ยเป็นฝั่งเดียวที่เป็นการโทรติดต่อเขาไปแต่เจ้าของหรืออะไรไม่เคยติดต่อฝั่งเรามาเลยแล้วก็ไม่เคยได้รับคำขอโทษที่แบบมายืนคุยกันมาหาทางออกร่วมกันหรืออะไรเลยในตลอดระยะเวลาเกือบ 4-5 ปีที่อยู่บ้านหลังนี้มานะคะเรา
จริงๆก็อยากจะฟังทางฝั่งตรงข้ามด้วยเหมือนกันนะ
ใช่
บริษัทอีเวนต์เนี่ยนะฮะแต่อันนี้ภาพมันฟ้องตามที่คุณผู้หญิงท่านนี้เขามาร้องเรียนจริงๆเพราะว่าบางทีเธอก็ลำบากไง
อืม ใช่ค่ะ
แก้ปัญหายังไงรู้ไหมเบื้องต้น
อา
เอารถของตัวเองไปจอด
อ๋
มีรถหลายคันก็ไปจอดแล้วมันใช่ไหมเอาจริงมันก็ไม่ใช่
ค่ะ มันไม่ควรแก้ปัญหาแบบนี้แต่ก็ต้องหาคนละครึ่งทางนะของแบบนี้
มันก็แหมเพื่อนบ้านอ่ะอยู่ด้วยกันนะจริงๆสำคัญคือนิตินะ
ใช่ ค่ะ
นิติบุคคลต้องมาทำความชัดเจนเพราะดูลักษณะแล้วเนี่ยก็คือเป็นหมู่บ้าน
ค่ะ
ที่ก็เปิดเป็นบริษัทภายในบ้านอะไรแบบเนี้ย
อืม
นะถ้านิติดูแลไม่ได้ลูกบ้านก็เหนื่อยนะ
ค่ะ